สวัสดีครับ เอาวันนี้ก็พาพี่ๆเพื่อนๆมาดูการทำงานวันนี้สักหน่อยนะครับ กับทีมงาน เจ้าบุญหลงนะครับ ถ่ายอยู่บนรถ ถ่ายอยู่บนรถครับผม เนื่องจากว่า อากาศข้างนอกร้อนเหลือเกินครับ <laughs> ตอนนี้ อ๋อมายังไงวะเนี่ย <laughs> เสียเบิ่มเสียเบิ่ม ถอยก่อน ถอยให้เสียเบิ่มก่อน โอเคครับ วันนี้วิ่งอยู่ เท่าไหร่8 คันนะครับ เยอะนะครับ เจ้าบุญหลงไม่ได้พักเลย <laughs> วันนี้ ตักตลอดเลยครับว่ารถมารอ รถดำมารอนะครับ ลอกนาครับผมแปลง เดียวครับแปลงเดียวใกล้จะหมดแล้วแหละ ช่วงนี้ฝนตกด้วยครับ การทำงานก็จะทุลักทุเลหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางวิ่งออกจากบ่อแล้วก็ที่เท แต่ดีหน่อยนะครับที่เทมีรถไถ standby นะครับ เนี่ยครับ ถ่ายจากในรถนะครับ ร้อนจัดประหลัดบอกครับ <laughs> แต่พอร้อนก็ร้อนนะฮะ แต่พอฝนก็ฝน ช่วงนี้ พายุกำลังจะออกนะครับก็พายุเข้า1 อาทิตย์เต็มๆ1 สัปดาห์เต็มๆก็โอ้ เละ แต่ก็ยังทำงานได้ครับทำงานเรื่อยๆทำงานทุกวันนะครับสำหรับทีมงานเจ้าบุญหลง นะครับ แอร์ยังเอาไม่อยู่เลย สัมภาระ สัมภาระประจำกาย <laughs> โอ้ย